สวัสดีค่ะ นิวนิวเอลเด้งค่ะ วันนี้นะคะนิวนิวก็อยู่ที่ KTC Clinic สาขาสีลมเอกค่ะ มาให้คุณหมอกำพลนะคะ ปั้นหน้าเรียวให้ค่ะ แล้วก็มาปรึกษาหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ รอดูกันนะทุกคน ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมนิวนิวเลือกมาที่ KTC นะคะ เพราะว่านิวนิวมาเที่ยวนะคะ ข้างบนนี้ rooftop นะคะ แล้วก็เห็นป้าย อุ๊ย ป้ายใหญ่เลยมีคลินิกนี้นะคะ แล้วก็มีคุณหมอกำพลนะคะ เชี่ยวชาญเรื่องทำให้หน้าเรียวนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าวันนี้นิวทำอะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นนิวนิวต้องบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่านิวนิวไม่ได้ฉีดหน้าไม่ได้ฉีดโบท็อกไม่ได้เติมฟิลเลอร์ไม่ได้ทำอะไรกับหน้ามาเป็นปีแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้นิวนิวเห็น KTC นะ คุณหมอกำพลจบมาจากบอสตันเลยค่ะทุกคนค่ะ เชื่อว่าวันนี้คุณหมอกำพลจะต้องปั้นหน้าให้นิวนิวสวยแน่นอน รอติดตามชมกันเลยค่ะป้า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 อยากสวยแล้ว
เดี๋ยวเชิญพี่ดิวห้องนี้เลยนะคะ
หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับน้องนิวปรึกษาหมอเรื่องอะไรเอ่ยวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูอยากทำให้หน้าเรียวแล้วก็อยากหน้าเด็กขึ้นค่ะ
อ๋อโอเคหมายความว่ารู้สึกว่าตรงแถวๆกรอบหน้ามันไม่ดูกระชับใช่ไหมครับโอเคอ่ะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวน้องนิวดูในกระจกนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างเนี้ยเราก็จะเห็นนะครับว่าบริเวณของร่องแก้มเนี่ยมันเริ่มมาแล้ว
ค่ะ
นะครับการที่ร่องแก้มเริ่มมาเนี่ยหมายความว่าบริเวณแก้มของเราเนี่ยมันตกลงมา
ค่ะ
เห็นไหมครับเวลาผม ยกขึ้นมาอย่างนี้ร่องแก้มจะดูดีขึ้นและหน้าเราก็ดูอ่อนเยาว์มากขึ้น
ค่ะ
และในเวลาเดียวกัน ในส่วนของที่เราเรียกว่าจอลายหรือว่าแนวขากรรไกรเนี่ยครับพอตัวนี้มันถูกยกกระชับขึ้นไปบริเวณนี้มันก็จะดูเล็กลงดูกระชับขึ้นนะครับซึ่งอย่างนี้มันก็มีการทำหลายๆวิธีด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับหนึ่งก็ อาจจะเป็นเรื่องของการทำเลเซอร์ยกกระชับถ้าเรามีปัญหา
ค่ะ
ในชั้นของผิวหนัง หรือถ้า เรามีปัญหาในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็คือหมายถึงเรื่องของตัวกระดูกบนใบหน้า
ค่ะ
นะครับเราก็อาจจะวางฟิลเลอร์ลงไปเราก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยมันดูยกกระชับขึ้นใบหน้าเราก็ดูอ่อนเยาว์ลงอายุเราก็ดูลดน้อยลงริ้วรอยต่างๆอะไรพวกนี้มันก็ดูลดเลือนหายไปมันก็ดูดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะเนี้ยผมก็คิดว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการเช่นเราอาจจะวางฟิลเลอร์ไปที่บริเวณแก้มเล็กน้อยร่วมกับบริเวณตรงร่องแก้มนะครับพวกนี้มันก็จะดูยกกระชับขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะหรือว่าเราสามารถที่จะทำเลเซอร์ยกกระชับในส่วนของผิวหนังพวกนี้นะครับให้มันดูตึงให้มันกระชับขึ้นผมว่าอันเนี้ยก็โอเคแล้วเราก็ดูดีขึ้นแล้วก็อายุลดน้อยลง
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูแต่งหน้าบ่อยอะค่ะแต่งหน้าทุกวันแล้วก็แบบเจอแสงสปอตไลท์แล้วอยากให้แบบหน้าเงาหน้าใส
จริงๆอันนั้นก็มีหลายวิธีนะ
ค่ะ
บางคนเขาก็ชอบเดี๋ยวนี้ให้หน้าดูฉ่ำวาวดูใสเหมือนกระจกถ้าเป็นพวกอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นต้องเป็นพวก
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าพวก Rejuran พวก Chanel อะไรอย่างนี้ไง
อืม ค่ะ
นะหรือว่าบางคนถ้าเขาต้องการในเรื่องของการให้รูขุมขนมันดูกระชับขึ้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำเลเซอร์ที่เรียกว่า Pico
อืมค่ะ
พวกนั้นก็ทำให้รูขุมขนดูกระชับหน้าดูใสดูกระจ่างขึ้นนะครับได้พวกนั้นสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
นะโอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับจากที่น้องนิวนิวปรึกษาอยากให้หน้าดูเด็กลงใช่ไหมครับแล้วก็อยากให้มันดูยกกระชับขึ้นนะครับเราก็แก้ไขบริเวณของร่องแก้มแล้วก็ใต้ตานะทั้งสองข้างที่เห็นนะครับก็จะมีความแตกต่างหลังจากที่เราได้ฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วนะครับ ร่องแก้มของน้องนิวก็คือดีขึ้นใต้ตาก็คือหายไปแล้วก็ใบหน้าดูยกกระชับขึ้นนะครับจากการใช้ฟิลเลอร์ครับผม
ขอบคุณนะคะคุณหมอกำพลที่ทำให้หนูสวยนะคะทุกคนรู้ไหมว่าฉีดไม่เจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะนอนหลับสบาย
ครับผมยินดีครับ ตื่นมาก็สวยเลย
มากๆเลย สวยเลย
<laughs> นะครับเราก็เติมบริเวณหน้าผากใต้ตาร่องแก้มให้น้องนิวนะครับน้องนิวก็ดูสดใส นะครับแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ลงนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับน้องนิวนะเลเซอร์ Pico Discovery นะครับก็ช่วยเรื่องของฝ้ากระแล้วก็หน้าใส แล้วก็ยังช่วยเรื่องของรูขุมขนหลังทำก็จะมีเรื่องของอาการแดงเล็กน้อยส่วนใหญ่ประมาณ 2-3 วัน อาการเหล่านี้ก็จะหายไป สามารถทำกิจวัตรได้ตามปกติครับ ในส่วนของเลเซอร์ Pico นะครับก็แนะนำว่าควรทำเดือนละครั้ง ส่วนใหญ่ก็ทำประมาณ 3-5 ครั้งนะครับในเรื่องของหน้าใสนะครับ